สวัสดีครับเบลนิกครับนะครับ สวัสดีแฟนคลับบ้าน BFC ด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับจะขอฝากเสื้อวันเกิดนะครับ วันที่ 21 ธันวานี้นะครับ แต่ว่าเราได้เปิดจองไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดรับวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะครับ สั่งกันเข้ามาเยอะนะครับ ตอนนี้ มีท่านบางท่านสั่งเข้ามาแล้วนะครับ ก็ เราไม่อยากให้ชุลหุกมากเกินไปนะครับ ใครที่สนใจนะครับสำหรับท่านที่สนใจจริงๆนะครับ รักเบลมากเท่าไหร่ก็สั่งกันมามากเท่านั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ ท่านที่อยากได้จริงๆนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วย อย่าลืมนะครับ หมดเขตวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับ ยังไงเสื้อวันเกิดเบลบ้านะครับ สั่งจองกันเข้ามานะฮะถ้าไม่อยากให้แอดมินทำงานกันลำบาก หรือท่านกลัวว่าเสื้อของท่านจะขาดตกหกหล่นอะไรยังไง รีบสั่งจองเข้าเยอะครับ เดี๋ยวใกล้นี้จะมากระทุ้งอีกทีนะครับ สวัสดีครับ